คือตอนนี้ข้อมูลทางด้านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันเยอะมากจนแบบอารมณ์เหมือนกับว่ามันจะเป็นคำพูดประมาณนี้ถ้าเธอลูกรักพระเจ้า ลูกรักจักรวาลนะ ลูกรักของ Ascended Master ลูกรักของ Higher Self อะไรก็ตามคือบอกว่า มันมีการพูดให้คนคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะแม้กระทั่งในสายมูหรือว่าอะไรก็ตาม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนคนนั้นคนนี้อุ้ยที่ฉันขายดีเนี่ยเพราะว่าเทพคนนั้นช่วยฉันเทพขอบคุณที่ช่วยฉันอะไรประมาณเนี้ย ฉันมารู้ความจริง ว่าเราโดนทิ้งให้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง เพราะว่าฉันเชื่อก่อนแล้วเนี่ยฉันเชื่อว่ามีเทพมีจักรวาลคอยช่วยเหลือฉัน ฉันจะต้องมีชีวิตที่ดีสิ ฉันจะต้องมีเงิน ฉันจะต้องมีทุกอย่าง เพราะว่าฉันเชื่อเนี่ย ฉันยังเอารูป เงินมาแปะ เอาอะไรมาแปะเนี่ย เพราะฉันเชื่อว่ามันจะ การที่เรามองมันทุกวันเนี่ย มันจะทำให้เรามีเงิน แค่มองรูปเนี่ย เธอคิดดูฉันเชื่อขนาดเนี้ย เอารูปมาแปะแล้วก็มองรูปแล้วก็มโนถึงรูปเงินทุกวันฉันก็จะมีเงิน เธอดูอาการฉันหนักแค่ไหน เพราะฉันได้ความคิดพวกนี้มาจากโซเชียลว่าแบบ เธอได้ยินคำว่า manifest ไหม manifest คือเท่าที่ฉันได้ยินมานะ อันนี้ใครมีข้อมูลแย้งก็แย้งได้นะ คือฉันก็เข้าไปดูหลายช่องว่า ฉันมีเงินให้พูดอย่างนี้ ฉันมีเงิน ฉันมีเงิน ฉันจะมีเงิน แล้วฉันก็เชื่อว่า ฉันต้องมโนถึงเรื่องเงินทุกวันทุกวันถึงจะมีเงิน ฉันเชื่ออย่างนี้ แล้วฉันเข้าใจว่าการ manifest เนี่ย คือการนึกถึงรู้สึกถึง เราต้องรู้สึกว่าเรารวยแล้วเราถึงจะรวย ว่ามันเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วฉันก็มาคิดตามหลักความเป็นจริง มันจะรวยได้ยังไงวะ เพราะฉันเริ่มรู้แล้วว่า ตอนที่ฉันทุกข์มากๆ ตอนที่ฉันเศร้ามากๆเลย เทพไปไหน เทพอยู่ไหนทำไมไม่มาช่วยฉัน ฉันเศร้ามากเลยทำไมไม่มาช่วยฉันล่ะฉันเนี่ยฉันร้องไห้ ฉันเจอปัญหา ฉันเจอปัญหาเต็มไปหมดไหนล่ะเทพ ไม่มีเทพมาช่วยกูเลย กูก็เลยเลิกเชื่อแล้ว แล้วกูก็เลยรู้ความจริง รู้ความจริงว่าเทพทิ้งให้กูอยู่คนเดียว ทิ้งให้กูเผชิญ ความทุกข์ อกหัก เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องหนี้สิน เครียดเรื่องครอบครัว เครียดเรื่องอนาคต ไม่มีเทพมาช่วยเลย เราโดนเทพทิ้งให้เราเผชิญปัญหาคนเดียวเมือง กูก็เลยรู้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น ตามที่อาจารย์เบียร์บอกไม่มีใครมาช่วยเราทั้งสิ้น มึงเชื่อไหมว่าคนไทยส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังความคิดให้ว่าขอไปสิ อยากได้อะไรก็ขอเลย อยากได้แฟน อยากได้เงิน10 ล้าน ขอขอขอ แต่ไม่มีการสอนให้คนอะลงมือทำก็คือออกแรงเหนื่อย ขอแต่ไม่อยากเหนื่อย คนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ฉันก็เคยเจอ ฉันอยากรวยอะเทพจ้าเทพ ฉันอยากรวยแต่ฉันก็ไม่อยากทำอะไร <laughs> มันไปด้วยกันไม่ได้ความคิดนี้มันจะต้องโดน เผาทิ้งให้หมด มันจะต้องโดนกำจัดไปให้หมดอีความคิดที่ โอ้ยฉันเป็นลูกรักจักรวาลเนี่ยฉันต้องรวยแน่ๆเลย ไม่มีวันเกิดขึ้น ทุกอย่างแลกมาด้วยความเหนื่อย ถ้าเธออยากได้เงิน เธอต้องเหนื่อย ไม่มีทางอื่น เธอต้องขายของจะเป็นจะตาย ไม่มีทางอื่น ไม่มีแล้วเธอ มันไม่มี ฉันอยากจะเอาความคิดพวกนี้นะหรือว่าความเชื่อมาจุดไฟแล้วก็เผาไปเลยให้มันหมดไปจากความคิดของคนบนโลกเนี่ย ไม่มีเทพไม่มีใครช่วยเราทั้งนั้น ตอนฉันรู้ความจริงว่าเฮ้ยมันมีแค่ฉันเหรอ ในโลกนี้มันมีแค่ฉันเหรอที่จะช่วยให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเพราะก่อนนี้ฉันเชื่อว่าจะมีจักรวาลมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเพราะฉันยกมือไหว้ขอพรตลอดเวลาเวลาฉันไปวัดไปอะไรช่วยลูกช้างด้วยขอมาเป็นปีๆ สุดท้ายปล่อยให้กูเผชิญชีวิตเพียงลำพังเผชิญปัญหาเพียงลำพัง ฉันก็เลยรู้แล้วว่าเราโดนเทพทอดทิ้งทุกคนโดนเทพทอดทิ้งแต่คนที่เขายังเชื่ออยู่เธอไม่สามารถที่จะไปบอกให้เขาหยุดเชื่อได้นะนอกจากเขาจะ มีสติด้วยตัวเขาเพราะคนเราเวลามันเชื่อเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นความจริงหมด เธอไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่ามันไม่จริงนะเพราะว่าเขาเชื่อไปแล้วถ้าเราเชื่ออะไรสิ่งนั้นจะเป็นความจริงสำหรับเราทันทีต่อให้ใครมาพูดอะไรเราก็จะไม่ฟังฉันเชื่อว่ามันมีจริง เธออย่าไปพูดนะ รอให้เขาได้สติของเขาเองถ้าเขาไม่ได้สติก็ปล่อยเขาไปแต่ฉันจะมาบอกความจริงว่าไม่มีใครช่วยเรา เราโดนทิ้งให้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง แค่นั้นแหละเธอต้อง ยอมรับความจริงตรงนี้ไม่มีใครช่วยเราทั้งนั้นเพราะว่าตอนแรกฉันเข้าใจว่าการ manifest คือ ทุกคนออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างนี้ว่า เราต้องรู้สึกว่าเรามีเงินแล้วเราต้องรู้สึกว่าเรามีของสิ่งนั้นแล้วแล้วมันก็จะกลายเป็นจริง เธอลองคิดตามสิมันเป็นไปได้เหรอ แต่ตอนเราเชื่อเราเชื่อจริงๆนะ นี่ฉันบอกให้เห็นถึงความเชื่อเลยนะถ้าเราเชื่อมันเป็นจริงทันที ต่อให้ตรรกะมันจะไม่ถูกต้องอะแต่เราเชื่อไปแล้วอะ เราต้องรอให้ตัวเองได้สติด้วยตัวเองอะถึงจะเปลี่ยนความคิดได้ไม่งั้นฉันไม่มีทางคิดอย่างนี้ได้ คือฉันเพิ่งไปรู้ว่าคำว่า manifest จริงๆเมื่อวานดูหนังภาษาอังกฤษอะซับไทยเขาพูดว่า manifest แปลว่าการลิขิต เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยฉันเข้าใจว่า manifest แปลว่าการรอรู้สึกว่ามีแล้วแล้วเราก็จะมีไม่ใช่ manifest แปลว่าลิขิตลิขิตก็คือเธออยากเป็นอะไรเธอก็ต้องลิขิตตัวตัวเองเราต้องเลือกเองเราต้องทำเองอะลิขิตคือการลงมือทำ เธออยากรวยเธอต้องลงมือทำเธอต้องขายของไม่งั้นไม่มีทางเกิดขึ้น เธออยากหลุดพ้นจากปัญหาเธอต้องลิขิตเองว่าเธอจะเลือกใครเลือกคน toxic หรือเลือกคนที่ไม่ toxic คือทุกอย่างมันคือการลิขิตเองคือการลงมือทำหมดเลยเธอ ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้ว่า ความเชื่อพวกนี้มันมาจากไหนแต่มันผิดมากคิดตามสิแค่เรารู้สึก แล้วเราจะรวยได้ยังไงอ่ะมันไม่มีทางเกิดเป็นไปได้ โอ้เหมือนคนเรามันเชื่อได้ขนาดหุ้ยฉันหลายคนนะเชื่ออย่างนี้จริงๆฉันอยากให้ ฉันไม่รู้ว่าบางทีเขาอาจฟังคลิปฉันเขาอาจจะไม่เห็นด้วยเลยก็ได้เพราะว่าเขายังเชื่ออยู่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่ขอให้เอาไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่า มีเทพหรือว่ามีใครช่วยเราไหมเวลาเราทุกข์อ่ะ เธอลองมองซ้ายขวาหน้าหลังมีใครยื่นมือมามีเทพองค์ไหนลงมาจากฟ้าโอ้ยลูกนะเทพมาช่วยแล้วดีชีวิตจะดีขึ้นนะลูกไม่มี ไม่มีไม่มี เราโดนทิ้งจริง ๆ manifest แปลว่าลิขิตชีวิตตัวเองด้วยการลงมือทำอยากได้อะไรให้ทำอยากได้อะไรต้องเหนื่อยอยากได้เงินต้องเหนื่อย ความจริงตรงนี้นะอยากได้เงินมากเท่าไหร่ต้องเหนื่อยมากเท่านั้น ไม่มีอยากได้เงินแล้วนอนเฉยๆเงินจะมาไม่มีทางเกิดขึ้น เนี่ยทุกวันนี้ฉันมีการเงินดีขึ้น เพราะว่าฉันเหนื่อยมากทำงานเหนื่อยมาก เธอเห็นเธอดูได้เลยคนที่รวยส่วนใหญ่ เหนื่อยทำงาน 24/7 ไม่มีวันหยุดเลยอะทำงานทุกวันนั่นแหละคนรวย จริงเธอจะรวยได้เธอต้องเหนื่อยแบบสุดๆอะมันต้องเอาความเหนื่อยคือการเราต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพราะว่ายิ่งทำมากยิ่งขายของมากมันก็ยิ่งได้เงินมาก ถ้าเธอไม่พอใจกับเงินเดือนเธอ เธอลองเปลี่ยนมาขายของดูแค่นั้นแหละ เพราะว่าการทำงานประจำมันมีเพดานรายได้นะ ส่วนเธอจะขายของเจ๊งหรือขายของอะไรมันเป็นประสบการณ์ของเธอแล้ว เพราะว่าเราโดนทิ้งให้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง คนเดียวจริงๆ ฉันต้องพูดอย่างนี้ดึงสติคน เพราะว่าคนยังเชื่อว่าฉันยังมีใครช่วยเหลือตลอดยังทั้งที่การเงินติดลบ ติดหนี้ติดสินแล้ว ยังเชื่อว่ายังมีใครมาช่วยฉันอยู่ไม่มีเราโดนทิ้ง เราโดนทุกคนทิ้งให้เผชิญปัญหาเพียงลำพังหนี้เราสร้างขึ้นมาเองเราก็ต้องเผชิญปัญหาได้ตัวเราเอง ไม่มีใครมาช่วยเราทั้งนั้น ไม่มี ไม่มี